ได้ไม่ถึงล้านหรอ อ่ะกล้องอะไรดีสุดวะ คนดูกล้องอะไรดีสุดวะ ผมเอ้ยอันนี้สีไหนดีสุด อันนี้มันนี่ แฟชั่น
ต้องเป็นรถไงพี่คา
รถรถคืออะไรวะ
รถคาไง
คา
C A R
และอะไรอีก
C ไง รถแล้วก็
มันรถอะไรมา
ไม่รู้อะ
รถอะไรมาวะ
รถอันนี้เซนโตโนเซโรโนเทอร์โบไม่รู้อะ
มันใส่ไม่ได้นี่ใช่ปะ
กูเปิดเก้าร้อยกว่าลูกเลยตอนเนี้ย
แต่มันขับไม่ค่อยดีนะเบอร์ลองขับมาแล้วแต่งติดแต่งเต็มแล้ว
ผมว่าน่าจะกล่อง
น่าจะ
หูได้กล่องเก้าร้อยกว่ารถโอ้โหได้กล่องรถแค่หนึ่งอันเอง
พวกไวไวเบ
โอ้โห
คือเปิดไปกี่ลูกนะ
เก้าร้อยกล่อง
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
พี่น่าจะเปิดทีละห้าสิบพี่
เอ้ยพี่ไว กล่องไวเบกล่องไวเบ กล่องตีวุฒพี่เยอะจ้า
โอ้โห ทีละห้าสิบดูดิ
ผมว่าทีละห้าสิบทีละร้อยอ่ะ มันแจ๋ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกล่องแฟชั่นไม่ออกเลย
ด่าไอเหี้ยอเล็กกะไออินดี้หน่อยมันปีนเกลียว
ไอ้อเล็กไอ้อินดี้มึงอย่าเป็นเกลียวให้มาดิไอ้สัตว์นรก ไอ้เหี้ยร้อยห้าสิบลูกแล้วนี่ยังไม่ออกเลยกล่องรถ โอ้โหไม่ออกเลยเว้ย
มีคนขับแล้วนี่ไอ้รถคันนั้นอ่ะ
เซตโตเน่านะ
มีเหล้ามีเหล้า
ใช่พี่
โนโนโนเอ้ยมัน
มีแล้วแต่งเต็มด้วย
เอชิไง
ไม่ได้ได้ได้ข่าวว่ามันออกง่ายนี่พี่กล่องรถอ่ะ
มีคนขับแล้วอะ
โอ้โหออกง่ายเฮียกูยังไม่ออกเลย
อ้าวแล้วทำไมเขามีก่อนอ่ะ อัดเยอะเปล่า
น่าจะเยอะอยู่แล้วคันนั้นน่ะ
พี่ไหวพี่ไหวว่ะ
ออกยากจัดเลยเฮีย เฮ้ยได้มาหนึ่งกล่องว่ะ เฮ้ยรอบนี้ได้มากล่องหนึ่งเปิดทีละร้อยว่ะคุ้มอยู่ กว่าจะโขยกูเปิดไปสามสี่ร้อยลูกเพิ่งได้กล่องหนึ่ง
แต่สามพันลูกนี่ควรได้ประมาณ
กูเปิดทีละห้าสิบดีกว่าว่ะ
ประมาณห้ากล่องอะพี่
เหลือพันสี่ลูกละ
กูว่าได้สี่กล่อง
เพราะฉันมันรักใครไม่เป็น มาลิกเออมันก็ต้องกินหน่อยดิครับมันดีดเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากินแล้วมันจะแบบว่านี่ ช่วยแบบยันเนี่ย ทีละห้าสิบไม่ออกเลยวะว่ากูล่ำทีเดียวเลยไหม ไปทีเดียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เบอร์เบอร์โทรศัพท์กูกูเดามั่วกูได้สามกล่องได้อยู่
เท่าไหร่อ่ะ ออกเยอะพี่ออกเยอะออกเยอะออกเยอะ เห็นปะออกเยอะ
เฮียเบอร์กูพอดีเลยได้กล่องรถมาทั้งหมดห้ากล่อง
เอ้ย
โอ้โห
สามหมื่น
พอดีพี่พอดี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 
คุ้มไหมพี่ต๊อด
กูต้องถามคนดูก่อนว่าคุ้มไหมให้คนดูกูคำนวณก่อน
ไหนพี่ลองเปิดกล่องกล่องสีน้ำตาลนี่กล่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงมีค่าป่ะให้กูติดไว้สักกล่องดิ
มีพี่เรียกเรียกเรียก
ข้าวกูหมด เลขหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เติมเติมอีกมันต้องตาม donate อะเด
พี่ตอนกล่องสีน้ำตาลกล่องเปิดอะไร
พี่เติมถ้าเติมสักพันนี้จะได้อะไรไหมนี่
ควรต้องห้าพันขึ้นเอฟเฟกต์ถึงจะคุ้มอ่ะ
เสียง donate ฟิงวิงวิงอะ
ตัว
น้อง
ห้าพันขึ้นอ่ะคุ้ม
กาชาให้พี่หน่อยไป
ยังไงก็คุ้มแน่นอน
ไม่ผมต้องเอาเงินสดไปฝากเพราะว่าผมเอาเงินโอนโอนเข้าไอ้นั่นไปอะไอ้ค่าไฟอะ โอนจ่ายค่าไฟไปครับ
เราพี่เติมอีกไหม
ตอนแรกมีอยู่ห้าหมื่นเท่านี้เลยเท่าอันนี้เลยผมแลกมาเนี่ย
พี่ต๊อด
ห้าหมื่นสี่อ่ะ ใช่ดูห้าสิบเคไงแต่พรุ่งนี้ผมจะเอาเงินมาฝากแล้วมาเติมใหม่เพิ่มนี่ไง เอามาเติมเพิ่มอีกสองหมื่นสองหมื่นสี่
พี่ดื่มน้ำอ้อยหรอครับหวานเจี๊ยบ
พี่รออะไรอ่ะพี่ตอนพี่รออะไรอ่ะ
ค่าไฟเท่าไหร่ครับอ่าหมื่นห้าแปดร้อยครับหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย
ไหม
เอาไหนก่อนน้อง ปิดเพลงดีกว่า
เอาแฟชั่นพี่มันมีอยู่อันหนึ่งอะแฟชั่นได้อันเดียว
แฟชั่นอันเดียวเองเหรอวะ เฮ้ย
ไหนขอดูแฟชั่นหน่อยแฟแฟชั่นอะไรวะ
ยากจริง อะไรดีสุดวะ
ห่วงยางพี่ห่วงยางเนี่ย
อ่ะห่วงยางกับห่วงใยอันไหนก็ดีกว่ากันวะ
ผมว่าเป็ดนะพี่เป็ดน่ารัก
โอ้ยเป็ดว่ะมันได้เป็ดจริงๆว่ะ
สวยพี่
ไหนไหนเป็ดอ่ะ
มีหมูมีเป็ด
พี่พี่ใส่พี่ใส่เลยพี่ตอนพี่ใส่พี่ใส่เป็ดดิ
ไหนเป็ดอ่ะ โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้ากันหน้ากูมาก
ตัวเท่านิ้วก้อยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เข้ากันหน้ากูจัด
เอาเฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยเอ้ยพี่พี่พี่ใส่ไหม
โอ้โห
ใส่ก่อนพี่ใส่ก่อน
เหี้ยโคตรน่ารัก อืมมึงดูคนดูกูขำจิกกักอะ
ใส่ก่อนพี่ตอนใส่ก่อนใส่ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งผมขอถ่ายรูปมันนึง ขอขอทานหน่อยพี่ น่ารักกันนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแบบ น่ารักจัดอะดูดิ
ตาตอนไงพี่
โอ้โห อ่ะต่อไปเงินแดงเลยหกร้อยสิบเอ็ดอัน ต้องเปิดต้องเปิดทีเดียวเงินแดงได้เท่าไหร่หกร้อยสิบเอ็ดลูก เฮ้ย ห้าหมื่นไม่ออกเลย
บอกคนชื่อหมีให้หน่อยครับ มันลืมแฟนเก่าไม่ได้มันโง่
แต่พี่บอกว่ารอบรอบนี้มันดีไง
เออมันดีแต่กูดูก่อนกูได้เท่าไหร่ทำไมห้าหมื่นไม่ออกเลยวะโอ้ได้ล้านสี่ได้อยู่
โอ้พี่เยอะจัด
เออได้อยู่ได้ ได้เยอะได้
ไม่รถที่แล้วหกร้อยหกร้อยกว่าก็ได้ประมาณล้านกว่าบาท
เออนั่นน่ะเยอะพี่เยอะเยอะพี่อยากไปแลกเอาอ่ะ
อ่ะเงินเขียวดิ
มีมีตั๋วไหมเนี่ยรอบนี้มีตั๋วเงินแดงไหมเนี่ย
เฮ้ยรอบนี้อุ้ย
อะไรพี่
มึงดูดิ เงินเขียวได้สองล้านเก้า
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยห่างกันนิดเดียวเองแต่นั้นน่าจะเกลือว่ะเงินแดงอ่ะน่าจะเกลือ
เงินเขียวคุ้มเงินเขียวคุ้ม
ฮัลโหลพี่ตอนนี้ของแก๊งไม่ได้พี่เติมมาเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับของส่วนตัวครับผม
เอาพี่ไม่ได้ไม่ได้เข้าแก๊งเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เย้ อันนี้ต่ออันนี้ต่อ อันนี้ไวเบกับกองตีวุฒิดีสุด ขอก็ไวเบกับกองตีวุฒิดีสุด
ผมว่าไวเบไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ไวเบ
อันนี้สาระเลยไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
เฮ้ยไวเบแม่งสองอันเองอ่ะแม่งมาหนักกล่องตีอาวุธว่า
สองอันเองเหรอพี่ ผมว่าผมได้สามเมตรนี่เกลือนะพี่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ไวเบ
ร้อยแปดสิบถุง
อ๋ออุ้ยสิบห้าเมตร
เออสิบห้าเมตรได้อยู่มันยังไม่ใช่กล่องไวเบ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามาสองเมตร
กล่องตีอาวุธได้ร้อยยี่สิบสี่กล่องได้อยู่
ไอ้พี่สิบสิบห้าเมตรแม่งลืมลืมอยู่
แค่สามหมื่นเนาะ เดี๋ยวยังเดี๋ยวพรุ่งนี้เติมอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เติมอีก
สิบห้าเมตรอ่ะ <laughs> เติมบ่อยเนาะ
อ่าไอ้ที่เงินกาชาโดเนทมาไงห้าหมื่นว่า
พี่ตอน ตอน กากาชาที่ให้ที่ที่พี่ให้ผมเติมล้านหนึ่งมาแล้วนะพี่บอกแล้วครับ
เดี๋ยวมีบ้างเนี่ย
อ่า หนึ่งเออพรุ่งค่อยพรุ่งนี้น้องค่อยพรุ่งนี้อืม
พรุ่งนี้โอเคครับพี่
ปัดตอแหลเนาะไอ้เหี้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าสีดำนี่แหละ เฮ้ยนี่ยังอย่าเพิ่งเปิดเถอะไอ้เหี้ยไปเปิดตอนอีโคดีกว่า มันต้องไล่เป็น
ไม่แล้วเราเราผมอยากดูของในกล่องปืนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
step ไปเลย อยากดูหรอเปิดให้ดูก่อนก็ได้เนี่ยมันมีพวกนี้อันนี้เติมครบสองหมื่นมาได้พวกนี้เฉินเนี่ยอุปกรณ์ทำปืนอ่ะ เห็นปะเหมือนที่ไปงัดในร้านอ่ะมึงต้องครบเติม
อ๋อพวกสปริงพวก
ใช่ต้องครบห้าหมื่นมันก็จะอีกขั้นหนึ่งมันจะไม่มีพวกไวเบแดงไม่มีพวกกระสุนเว้ย
อ๋อมันจะลดเข้ามาแคบๆลงแคบลง
มันจะมีพวกนี้ ใช่แคบลงถ้าแสนหนึ่งปุ๊บมันจะเป็นพวกแบบนี้เลยแสนห้า
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมแสนห้าดีกว่า
มันมีสามเต้าอ่ะมันมีสามเต้าอ่ะ ลองดูลองดู
ถ้าเติมก็แสนห้ามันก็คุ้มกว่านะ
โอ้แสนห้าได้อาวุธเลย
เออคุ้มคุ้มคุ้ม
ได้ปืนเลยแหละ
ได้ได้ได้ปืนด้วยอ่ะถ้าเติมแสนห้า
ได้ปืนได้อาวุธเลยอ่ะ
กาชาก็โอ้แสนห้ามึงคิดว่าในในเมืองเกียร์
อืมก็คุ้มอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นของฟรีอยู่แล้วอ่ะชิ้นส่วนปืนอ่ะ
ไหมหรือ ว่าได้หมดอ่ะปืนบวกห้าปืนอะไรมาหมดอ่ะ
ใช่ใช่พี่ใช่ แก๊งไหนที่เพิ่งมาก็เติมสักสองแสนก็ได้นะเผื่อมีปืนกระบอกหนึ่งก็ช่วยไฟได้อ่ะ
กูว่าสักสามแสนปืนสองกระบอก
กูเอาไปเลยแหละกูเอาไปเลยกูเอาไปแล้วตอนเนี้ยสีทอง ขอกอเพนแม็ก
เกาะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัว
วิกอกอโคตรเยอะ
เป็นไง
เยอะจริง
เป็นไงถึงห้าร้อยพี่
เฮ้ยมึงดูทองดิทองโคตรเยอะ
อู้ถึงถึงอยู่
ปูนกูไม่ต้องการเลย
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเติมแค่นี้ฟังเติมแค่นี้สามารถเล่น story ได้ story สอง story อ่ะ
ไม่ใช่ห้า story
ไม่มึงดูทองมึงดูทอง
เพราะว่าเจอแก๊งเล็ก
เออว่ะ
ไปห้า story อ่ะเจอแก๊งเล็กอ่ะเกาะไม่ต้องใช้อ่ะ
คุ้มจัดเลย
เติม สามสิบเค บอก สามร้อยเค เอ้าไอ้เหี้ยก็กูบอกมึงไปแล้วว่าไง กูบอกกูบอกพวกมึงไปแล้วว่ากูเติมสามหมื่นไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จักคำว่าปั่นเว้ยมึงจะจริงจังตลอดเวลาเลยเนี่ยลุยกะลี่
คุ้มจัดเลยอ่ะ ยิงได้เพลินๆอ่ะ
พี่พี่แต่แต่ผมว่ากล่องกล่องปืนพี่น่าจะได้บาเรียร้อยนะ
โอ้นี่แหละที่เด็ด Star Token ทำอะไรวะเนี่ย
เขาบอกเอาไว้ประมูลบ้านส่วนตัวพี่
อ๋อประมูลบ้านโอเคไอหนึ่งอันสองกูไม่อยากได้เลยกูอยากได้ Star Token
ฮะประ ประมูลบ้านเหรอ
เออ ดู
มาจัดไหมพี่ผมสักสิบยี่สิบนะ
อุ้ยสิบอันสิบอัน
เฮ้ยมาจริง
แต่มันอันละสองหมื่นนะสองแสนนะพี่สองแสนเอง
ใช่เหรอแล้วสองหมื่นเองเหรอ
ใช่อันละสองหมื่นเอง
อุ้ยใบเบแดงไม่ออกเลยว่ะไอ้เหี้ย
เชียการตลาดจัด
ไม่เดี๋ยวกูรับเองก็ได้กูรับเองก็ได้โอ้โหไอ้เหี้ยออกสิบอัน
เว้ยเบแดงออกเสียนะพี่
ว่าแล้วไอ้ใบแดงมันต้องแพง
เออแต่ว่าใบแดงแม่งแพง
เฮ้ยมึงหวัดดีพ่อพี่ๆเขาดิไอ้สองคนอะ ใครเนี่ย
พี่โฮปพี่จะดี
อ๋อลีโอเหรอ
พี่โฮป
อ๋อโหเฮ้ยบีบแต่ทำไมอย่าบีบแต่มันน่ารำคาญน้อง
โฮปกับจอร์ดี้
มา กูขอเป็นอุปกรณ์สุ่มรถต่อเลย ขอพวงมาลัยล้อโครงเครื่องไม่เอาไป ห้าอันเนี้ยขออย่างละอัน
สวยพี่อย่างละหนึ่งสวย
อุ้ย ได้พวงมาลัยกับล้อโครงอุ้ยได้เครื่องสองขาดแค่โครงไอ้เหี้ยพวงมาลัยหนึ่ง
ไม่แล้วพี่จะไปแบนเซนตาโน่ไง่
คุ้มอยู เซนตาเน่าดิไอ้เหี้ย
ไม่แล้วพี่พี่ไม่เอาไปขายอ่ะชิ้นส่วนอ่ะ
โอ้โหอันนี้อะไรดีสุดวะนี่ โอ้โห
พี่ต๊อดมีแบ่งไหมครับงานนี้ น้ำผึ้งไงดีสุดพี่
เลสโตนเลสโตน
เสียงโดฟิงเสียงโดหายว่ะไอ้เหี้ยโดเนทบักเหรอ มาต่อไปกล่องปืนกล่องปืน
สูตรเป็นไงพี่ต๊
ต่อไปกล่องปืน
โอ้ยแต่ว่า
อดสรุปคมเนี่ย
กล่องปืนนะต่อไปกล่องปืนเอาห
แต่แต่ว่าเติมสามหมื่นนี่คุ้มนะอารมณ์เหมือนได้ไม้มีดปืนอ่ะ
ู
ทำไมขายเก่งยังไม่เฉย
ใช้งานจริง อ่ะลงมาสอบถามผู้ใช้งานจริงเลย ฮัลโหลพี่ตอเขาจะเติมกาชาแสนหนึ่งเขาถามว่าคุ้มไหม
คุ้ม
เนี่ย
ก็เนี่ยกูเติมแค่สามหมื่นกูได้แบบของขึ้นแบบทุกอย่างเลยอะ
โอ้โห
แสนหนึ่งได้ทั้งปืนเลย
โอ้โห
ถ้าแสนหนึ่งได้ปืนเลย
ดูครับคุณผู้หญิงว่ามันน่าสนใจขนาดไหน
น่าสนใจเดี๋ยวต้องขอพ่อก่อน
อันนี้เมียมึงไม่ใช่หรอไอ้เขือ
เมียเลียวเมียเลียวเอ้ยแฟนไอเลียว
เพื่อนมีเด้อ
มา ต่อเลย
แม่งเติมแสนหนึ่งแบบคุ้มมากอ่ะไม่รู้จะคุ้มที่ไหนก็ไม่มีแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอางี้เพื่อเป็นการ
มามาดูกล่องปืนนะกล่องปืนมันมันเป็นของแถม
บาเรียวบาเรียว
อันนี้มันเป็นของแถมไม่ต้องคิดมากเลยแต่ขอไม่เอากระสุนไม่เอาไวเบแดง
บาเรียว
อ่ะ
นอกนั้นเอาหมด
ไม่ต่ำกว่าสามล้านพี่ไม่ต่ำกว่าสามล้าน
อ่ะ
กระสุนเนื้ออันเนี้ยอันแถวบนสุดอะหนึ่งสองสามเนี่ยไม่เอานอกนั้นกูเอาหมด
อ่ะอ่ะ
บาเรียวได้ยิ่งดีอย่าให้กูเห็นกูนะอย่าให้กูเห็น
อะไรที่เป็นการลงทุนอะพี่ตาเอาหมด
อย่าให้เห็นแดงๆนะ
โอ้ได้สปริงไอ้เหี้ย
อุ้ยสามล้านสามล้าน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
สาม
สปริงสปริง
ดูดิ
ล้านสาม
แพงสปริง
อันนี้เติม
ล้าน
แพง
อันนี้เติมแค่หมื่นเดียวได้มาสามล้านแล้วนะ
โอ้โหคุ้มคุ้มจังครับพี่
คุ้มจัดเลยคุณคุณเฟย์สนใจไหมครับ
ของของแถมด้วย
แล้วหนูจะนำมาทำมันได้หนูไม่แน่นอยู่ตั้งนาน
โอ้มันสามารถขึ้นปืนได้เลยนะแค่มีอันนี้แค่อันเดียวก็สามารถขึ้นปืนได้แล้ว
เป็นผู้หญิงที่ดูเท่มากเลยครับถ้าถือปืน
โอ้โหไอ้
บอก
ยังไม่
ไอ้
ไว้ก่อน
แน่นอยู่
บาเชบวกสามกูต้องมาแล้วไหมนี่ โอ้ใบเบแดงแม่งออกยากมากเลยเขือล็อตเนี้ย
มันออกง่ายไม่ใช่เหรอพี่เห็นพี่เติมได้มายี่สิบสามสิบอันเลยนี่
โอ้รอบนั้นมันออกง่ายแต่รอบนี้เติมไปสามหมื่นออกออกเสียง
แต่มันออกเป็นอย่างอื่นแทนถูกไหมครับพี่
เหี้ย
แสดงว่ากาชาเกลือนี่
ไม่เกลือครับไม่เกลือ
เฮ้ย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 ใครพูดกระชาเกลือ มันกระชาปองน้อง
พี่ตอนพี่ได้ใบเบมาเกือบยี่สิบเมตรเลยเนี่ย
ใช่ส star token ทำอะไรวะได้วะมีใครรู้ไหม
เอาไปแลกบ้าน
แลกบาทรับมันอันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ตอนอย่าอย่าขายนะพี่ได้บ้านเอาไปแบบสี่เอ้ยไม่ใช่ เอาไปแบบมีเท่อะมีบ้านของตัวเองอะ
รับดิมันอันเท่าไหร่วะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูติดหนี้เหี้ยตั้มสิบล้านเลยสัตว์ พี่เกตสามล้านห้า
อย่าอย่าบอกนะที่พี่ไปยืมเขามา
ใช่ยืมมารับไวบีแดงไง
แล้วคุณแล้วคุณเจสนสนใจที่จะเติมบ้าง
อ๋อ
พาพากูไปบวกพากูไปบวกมาเชดิกูจะไปบวกมาเช
ครับ
สนใจ